ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้น ทุกคนเคยคิดปรารถนาแล้วอยากที่จะได้สิ่งนั้นไหมคะ แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าบางครั้งเราอยากได้แล้วเราก็ได้ บางครั้งเราอยากได้ แล้วมันก็ไม่ได้ บางครั้งได้ไม่ได้ มันเป็นอย่างเงี้ยสลับกันไปมาตลอดเวลา ครูอุ้มมีเรื่องเล่าค่ะ เรื่องเล่าของครูอุ้มเองเลยค่ะ ครั้งหนึ่งค่ะ ครูอุ้มเนี่ยค่ะ การเข้าโลกออนไลน์มา ครูอุ้มอยากมีช่องเป็นของตัวเอง อยากทำ YouTube เป็นของตัวเอง อยากทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มในออนไลน์ต่างๆค่ะ แล้วความอยากเนี่ยมันปะทุมา สามสี่ ปีมาก แต่มันก็ไม่ได้รับผลตรงนั้นสักที วันหนึ่งครูอุ้มได้มาเรียนค่ะ เพจเรียนเปลี่ยนชีวิตทำให้ครูอุ้มเข้าใจ กฎแรงดึงดูด กฎแรงดึงดูดมีบอกว่าเราปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้น เขาให้คิดพูดแล้วก็รู้สึกให้ได้ ครูอุ้มเลยใช้วิธีนี้ค่ะ ตั้งเป้าหมายเลยค่ะว่าต้นปีค่ะครูอุ้มจะทำพอดแคสต์ แล้วก็มีการที่ได้เรียนการตั้งเป้าหมาย ได้เรียนการทำพอดแคสต์ ทำให้ครูอุ้มจึงเข้าใจว่าสิ่งที่เราปรารถนา เราต้องพูด เราต้องคิด เราต้องเห็นภาพ แล้วเรารู้สึก เรารู้สึกนั้นเราต้องลงมือทำด้วย เมื่อเราลงมือทำจะทำให้เราเนี่ยค่ะรู้สึกสำเร็จในแต่ละวัน รู้สึกในการที่เราลงมือทำ ลงมือเปิดช่อง ลงมือฝึกฝน ลงมือที่เราจะแบ่งปันอะไรออกมา นั่นคือการบันทึกความรู้สึกในตัวเราออกมา ครูอุ้มจึงได้มีช่องที่มาทำเกี่ยวกับแพลตฟอร์มของออนไลน์ คือการมาทำพอดแคสต์ในตอนนี้ ซึ่งครูอุ้มเรียนแค่หนึ่งเดือน ทำให้รู้ว่าปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นจริงๆ เพราะว่าเราอยู่ในกฎของคำพูด เราพูดย้ำๆซ้ำๆในสิ่งที่เราจะทำ แล้วเราก็เห็นภาพการทำงานของเราในแต่ละวัน แต่ละวันเราต้องทำอะไรบ้าง เราเห็นภาพนั้นค่ะ แล้วเราก็รู้สึกสนุกตลอดเวลา เนี่ยค่ะ คือสิ่งที่ครูอุ้มได้รับและได้รับไวในการที่ใช้กฎแรงดูดในการพูดคิดเห็นภาพ แล้วรู้สึกให้ได้ เราก็ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ